สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวหวานปากแดง จะพามาทำส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ ตำโจ๊ะโจ๊ะค่ะ มาดูวิธีการทำกันได้เลยจ้า อ้าวนะจ๊ะ เริ่มแรกแล้วก็ใส่พริกแห้งแล้วก็พริกสดค่ะ ตำตำกันเข้าไปเลยนะจ๊ะ อุ๊ย ลืมอีกอย่างนะคะ ตำกระเทียมกันเข้าไปก่อนนะจ๊ะ อ่า ตำไปเลยจ้า โขลกกันไปให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ โขลกจนละเอียดแล้ว จากนั้นนะ เราก็ใส่กะปิลงไปสักเล็กน้อย เพื่อเพิ่มอรรถรสค่ะ พอดีเห็นสูตรโจ๊ะโจ๊ะเขาใส่กะปิด้วยนะ อ่า ตามไปด้วย มะเขือเทศ จ้า ใส่เข้าไป เยอะๆยิ่งอร่อยแซ่บดีค่ะ หั่นมะเขือเทศลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ตามด้วยถั่วฝักยาวเลยจ้า ถั่วฝักยาวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็หั่นไปได้เลยตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นมาต่อด้วยมะเขือขื่นหรือเรียกว่ามะเขือเหลืองก็ได้นะจ๊ะ คนอีสานชอบหลายๆเด้อ เพิ่มความสีสันและความแซ่บนัวกันเข้าไปเลยทีเดียว ตามด้วยมะนาวจ้า สักหนึ่งลูกก็พอแล้ว พอดีน้ำเยอะเนาะ ก็ใส่กันเข้าไป บีบๆเดี๋ยวน้ำก็ออกมาเองนะจ๊ะ เครื่องปรุงของเราก็ใส่ผงนัวกันเข้าไปตามใจชอบเลยนะ ชอบมากอร่อยมากก็ใส่เยอะ แล้วก็ใส่น้ำตาลสักนิดนึงกันเข้าไปนะจ๊ะ อ่า ตามด้วย น้ำปลาค่ะ น้ำปลาหนึ่งหยด สองหยดก็พอนะคะ มาต่อด้วย น้ำปลาร้าแซ่บนัวจ้า หนึ่งหยด สองหยด สามหยด พอก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคลุกคลุกเข้าเข้ากันเข้าไปจ้า ก็ตำโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะกันเข้าไปเลยทีเดียวค่ะ อันหนึ่งสองโจ๊ะโจ๊ะค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่มะละกอเข้าไปค่ะ มะละกอที่เราสับนั่นแหละค่ะ อ่ะก็ตำเข้าไป คนส่วนผสมให้เข้ากันโจ๊ะโจ๊ะกันอีกรอบเลยค่ะ ดูสิคะ สีสันรสชาติน่าจะอร่อยน่าดูสีแดงจี๊ดจ๊าดเลยจ้า โอ้ย หอมน้ำลายยั่วยั่ว หิวแล้วค่ะ ดูสิคะ มามา มากินด้วยกันจ้า โอ้ย น้ำลายเริ่มจะออกมาแล้วค่ะ กลิ่นก็หอมยั่วขนาดนี้ เรามาชิมกันดีกว่าจ้า อร่อยแซ่บยกนิ้วให้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟใส่จานกินได้เลยนะคะ เอาตักออกมาเลยค่ะ เทลงมา เทลงมาอ้าอ้า อุ๊ย สีสันของส้มตำเนี่ย แดงจี๊ดจ๊าดน่าแซ่บเลียปากจริงๆเลยค่ะ ดูสิคะ โอ๊ย ผักก็เยอะเยอะ อ่ะ อย่าลืมเสิร์ฟด้วย หอมแดงด้วยนะคะ กินแล้วจะเผ็ดซี้ดซัดกันเข้าไปเลยจ้า อ่า มาตามด้วยส้มผักเสี้ยนเลยค่ะ กับแกล้มกว่านี้ก็น่ากินจริงๆ